แต่พี่น้องเราจะไม่ติดกับปูนีปีกันปูนีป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 ีสับลายปูนีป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 ีสับลายมาซอยข่อยแน่บุ้ยเลยสมัยแต่นั้นสวัสดีวันอัน วันจันทร์นะจ๊ะสวัสดีวันจันทร์พี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่หิมาหิมามากินข้าวน้ำกันเห็นบ่ ปิ้งปลาดุก แล้วก็ตำบักแตงปิ้งปลาดุกกับตำบักแตงพี่น้องเอ้ยสุขุสู่คน อันกับนมเห็นบ่ ดื่มนมหลายๆนม Dairy Farmers Milk ใช้ถามว่าที่เมืองไทยมีขายบ่บ่มีจ้ะ มีแต่ออสเตรเลียนะ โอ้ เลิศสมันแต่พี่น้อง กินนมหลายๆได้แข็งแรงเชียดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุทุกคนบ่กินบ่ได้พุ่นน่ะกินนมหลายจนพุ่นน่ะบ่ อ้วนเฮ็ดตะออกอยู่มันเลิศสมันแต่ เลิศสมันแต่ พุ่นน่ะเสียงนกเอิ้นบอกเลขอยู่79 79อย่าลืมซื้อเด้อ อย่าลืมซื้อเด้อพี่น้อง <laughs> นกบอกอัน ยังก็879ที่ว่าจะสมวัน บอกพระเจ้าทุกงวดโลด879งวดที่แล้วมันออกยังก็งวดก่อนมันออกกันมันออกกลับกัน ยังก็อัน8อันยังก็9เฮ้ย798ที่มันออกงวดก่อนเนาะ มันมางวดนี้มาออก898มีไปแต้มเดียวหักว่าเอ้ยตกสรุปแล้วกูกับบ่ได้จักงวด งวดหน้าเนี่ยกูสิเอา7997ให้มันคักๆบ่เอาละ3ตัวตรงเอา2ตัว อย่าลืมซื้อน้ำยาชมด้วย เสียเงินกับซื้ออันเสียเงินกันเสียเงินน้ำกันไปหน่อย7997มันได้ก็จ้างงวดขนาดนกบอกนกห้องบอกพี่น้องโอ้ยนะเขา ไอ้ขึ้นหวนหวนข้าวเหนียว เพียง แฟนคลับหักแฟนคลับหลงที่เก่าพี่น้องจำเปะก่อน อันตำหมักแตง สดน้ำตำหมักแตง อันที่สีดำๆมันคือมันอย่างเด็กน้ำปลาแดกอันอีสานพาสวด น้ำปลาแดกอีสานพาสวดมาตำหมกฮุงตำหมักแตงมันแซ่บเพราะอย่างบ่เฮ็ดน้ำขนมจีนสีแซ่บมันสีดำมันสีดำพี่น้องสีดำสุดยอดเลย แซ่บ แซ่บ ปลา เอาปลาท่ามือก่อน มันตั้งเสียนี่ นะ ปิ้งปลา ปิ้งปลาดุก ตั้งเปียกก่อน น่าสนใจ ส้มตำตำแตง ลืมหนัง ลืมผัก เอาผักมากินกับ เอาไว้ได้แล้ว ข้างล่าง ผักมาตั้งในล่าง มือสั่นปานขี้เหล้า กัง แซ่บ ดำเป๊ะ แซ่บ เลิศ สวยเหมือนกัน กัง กินข้าวยังเสียของ แล้วว่าก้างมันกินได้ มันสิคาคอ มันเลิศปะล่ะ แซ่บ แซ่บแฮง ปลาดุกน่ะ แซ่บอีหลี แซ่บ ขนาดข้าวงาม ข้าวงามคนกินเลยพี่น้อง ข้าวงามเลยพี่น้อง จำเป๊ะก่อน ค่ะ ครับ ครับอีกเลย ไม่ว่าเลย มันสีสันของ เลิศ สะแมนแตน อ้ายกินมันๆ ปลาดุก นี่เข้ากันเลย ปิ้งปลาดุกกับตำแตงเข้ากันคักเนาะ ครับ แฟนคลับบอกว่า โอ๊ย ไม่อยากมาอยู่หรอกต่างประเทศอะ อาหารอีสานหากินยาก มันบ่ยากหรอก มีเมิดพี่น้องเอ้ย ปลาแดก ปลาจ่อม ฮวก กบ เขียด อึ่ง ปลา มีเมิดพี่น้อง เฮาก็ซื้อมา มาเฮ็ดเป็นอาหารอีสานกิน คันเฮาเฮ็ดเป็น คันเฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาก็ในคลิป TikTok YouTube Facebook อีหยังน่ะ เพิ่นมีคลิปให้สอนเฮ็ดกับข้าว ซุมื้อนี้บ่ต้องย้านผู้ใดเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น มาอยู่ต่างประเทศเฮ็ดกินเป็นหมด อยู่เมืองไทยซื้อเขากิน เฮ็ดกินก็บ่เป็น ซื้อเขาอย่างเดียว อยู่ต่างประเทศนี่ เข้าไปใน YouTube Facebook TikTok เฮ็ดกินเป็นได้สบายมากเลย ชอบรสชาติแบบไหน ชอบเค็มก็เฮ็ดเค็ม ชอบบ่เค็มก็เฮ็ดบ่เค็ม ชอบนัวก็เฮ็ดนัว ชอบแบบไหนเฮ็ดแบบนั้น ถูกปากเจ้าของพี่น้องเอ้ย แซ่บก็ซื้อกิน มันต้องมีเงิน แต่ว่ามันแพง แพง กบเขียดอึ่ง ปลาแดกปลาจอม แพง แพงเป็น3 เท่า4 เท่าเมืองไทย เพราะว่า เขาเป็นสมัยก่อนที่บ่แพงหรอกเพราะคุณค่าเงิน มันบ่แข็งโต บัดนี้เงินบาทแข็งโตเอาเงิน ออสเตรเลียเอาเงินดอลลาร์ไปแลกเป็นเงินไทยได้น้อยเดียวมันก็เลยแพงที่เป็นเงินไทยน่ะ เขาจะคิดเป็นเงินไทยนี่สู้บ่ได้กิน คิดว่าจะแพงบ่ได้กินครับ เขาอยู่ต่างประเทศ เขาก็ต้องคิดเป็นเงินต่างประเทศซื้อกินแม่มาหลด เกิดมาเพื่อกินดอกตู